ถึงว่าสั่งนี่เนาะ
ขนาดถอยหลังไปไกลเลย
Second first
เอาได้แล้วนี่
ไป
อ่าฮอปโชว์
โอ้ เมื่อกี้ไง
อ้าวขอเสียงดนตรีหน่อยครับผม
ข้างซ้าย หางใช่หางหางหักฮะ
นี่เป็นการ
ชิวๆ
ทีม 3D นะครับกำลังขึ้นไปวาดลวดลายบนท้องฟ้า
ไม่ไม่กล้าตั้งเลย ไม่กล้าตั้งลำเลยกลัว
พี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่แดง
ได้ไหม
เอาเลยครับจัดการเลยครับจัดการเลยจัดการ
จะเห็นเป็นงอกงอกแงกแงกนะครับ นี่ไม่ใช่
บี้
ว่าเครื่องบินไม่ดีนะครับ เป็นการแสดงอาการท่าทาง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ของเครื่องบินประเภทนี้อยู่แล้วนะฮะ
จะหนีไปไหน
ไอ้พี่นี่เดี๋ยวดัก
<laughs>
ตาดาวเอา
เป็นสองเซลล์เลยพี่แดง
สาม
มันก้อนเล็กจัง
พี่พี่
เอ้ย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 ตกเลยอ่ะ
ดาวดาวดาวไปแล้วเนี่ยเข้านิ่งรถเมล์บาระเบือเลย
ว่า
เขียวเขียวๆเนี่ยบาระเบือเจ้าโอ้ยกูคนเดียวแล้วควรเดียวอย่ามาถ่ายเรา
อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ลำลำนุ่นแต่ทำไมมันดูแบบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เลยพี่เลยรถเมล์บาระเบือ
มันเป็นอย่างนั้นมา เหมือนไม่มีแรงมันจะสตอมมาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเรียกนักบินมาวัดแอลกอฮอล์สิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยซ้ายไปซ้ายไปจัดการเลยเยอะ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 โอ้ก็มาขึ้นเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเนาะ
จะเอากันจนได้
ว้าวหาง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 
โว้ยหางหักครับ Mayday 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 วู้
หางหลุดเนี่ยหางหักหัก
หางหาง
หางหักหางหักหางหัก
หางหักหางหัก
โอ้ย มันมาเครื่องจะขึ้นแล้ว ผมมาหางมันบางมัน
เตรียมเตรียมเตรียมเรียกประกันเรียกประกันเรียกประกัน
โอ้โห ขนาดหางหักนะครับนักบินยังสามารถที่จะประคองลงมาได้นะครับ
รู้หรือเปล่ามันจะประคองได้ไหม
เร่งหน่อยพี่
เอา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 เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ หาถุงดำหาถุงดำ
เออ
โอ้โห
ยังไม่ทันชนเลยหักไปแล้ว
เจ้าหน้าที่ค้นพบถุงดำ
มีไหมลูกชิ้นไหม
โอ้โห
มีครับมี วันนี้คลื่นมันกวนฮะ
เมื่อกี้ไม่ไม่กวนเลยใช่ไหมตอนนี้
ฮะตอนตอนนี้ดีละ
ผมผมสักเสียวคอ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ไหนทดสอบหน่อยครับ
หางหักนะครับ control ไม่ได้เลยฮะ
โอ้โหหางหักงองแงงงองแงงเลยครับ
เดี๋ยวต้องไม้ลูกชิ้นครับ
เออเว้ยเด้ย
ตามซะหน่อย ก็
ถ่ายตัวเนี้ยถ่ายตัวเนี้ย
ลุยต่อได้ครับ
อ๋อ
เอ้ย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 
อ้าอ้า
ตายตูด
สวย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 
เอามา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 เอ้ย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 ปลาซิ่วเจ๋งงาม
อ้าวมาแล้วครับ ทีมเจ็ตเวิลด์มา
บัวครับใบอันน้ำสังนุ่นไหมครับสืบตัว
เอาเลยมาแล้ว สวย
เตะสวยไปเลย
ไม่โดนไม่โดนโดนล้อเฉย
เปิดเรียกไหม
เดี๋ยวพอเสียบมันก็คืนเนาะ
เรียกประกันเรียกประกัน
ๆรู้สึกเป็นลางเลยใช่ไหม เฮ้ย เนี่ยแอรอน
ไม่เป็นไม่เป็น
แอรอน
มั่นใจ
ไม่เป็นไม่เป็น
เราต้องมั่นใจของเรา
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ม้าน้อยนะเนี่ย
ให้บอมขึ้นเลยขึ้นเลยแต่ตามไม่ดีเมื่อกี้ไอ้เดามาเก็บมาไม่ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดต่ำมันแก้ไม่ทัน
หันหลังมาดู
โอ้โห
ห่วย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 เบาเดี๋ยวนี้เด้อ
โอ้โห
ที่ควรคุยกันก็สมาธิไปแล้วนะ
ระวังไปตะไบนะ
วันนี้พี่แดงเป็นเจ้าสนามครับ สุดยอดเลยครับตายตูดครับ
โอ้ยเริ่มรู้สึกรู้สึกมั่นใจขึ้นดีกว่าเฮ้ย
ฮ่า
มีการ
<laughs> เริ่มมีการหมุนรอบตัว
รู้สึกมั่นใจขึ้น
เอออยู่เอาไปอยู่เอาไป
การ กระหน่ำสติ๊ก
อยู่เอาไป
นักบินกำลังเตรียมตัวเข้าสู่ท่า stall turn ขึ้นแล้ว
มาแล้วครับ บิ๊กหนึ่งนะครับ
อย่าอย่าเพิ่งโน้ตอินนะ
บิ๊กหนึ่งนะครับบิ๊กหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้นี่หลุดนะ
ตกนะครับ ขอครับบิ๊กหนึ่งหน่อยบิ๊กหนึ่งบิ๊กหนึ่งหน่อยบิ๊กหนึ่งหน่อยบิ๊กหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งเลย อันตรายครับ อันตรายมาก ตรงตรงตอนผ่านกับช่างหนึ่งอะ
เร็วเนาะ
ปิดปิดหรือยัง
บอมบินเร็วอ่ะใช่ไหมมันเลยผ่าน
ช่างเน่งปิดปิดวิทยุหรือยัง ปิดหรือยังนะ
เจ็ดสองมีเสา
โดนเกียรสองคนก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
อ๋อบาดเจ็บเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับผม
ไม่เล็กน้อยครับเกษียณครับ งานนี้เกษียณครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับผม
รอรับใหม่อย่างเดียวครับ
ไม่เป็นไรครับผม
ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมจะ
โอ้ไม่น่าเลย
มีปัญหาเรื่องขึ้นวิทยุนิดหน่อยนะครับ
ขนาดช่างนนท์ตอนจะเอาลง
อืม
พอดีเลยรับใหม่ขึ้น
เห็นไหมพอตอนลงมาแล้วมียึกยักยึกยักนิดนึง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วสังเกตว่าเอ้ามันไม่นิ่งเนี่ย
อ่ามันยึกยักแล้วพี่
ยัง
ซ่อมได้ซ่อมได้ซ่อมได้
มีคลื่นไม่มีปัญหา ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไร
แต่ว่ามันมัน
ช่างหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับผม
เอ่อไม่ทราบสาเหตุครับ
นักบินยังไม่ทราบสาเหตุ
รอเช็คกล่องดำก่อนครับ
ขึ้นเลยไม่เป็นไรหรอกขึ้นเลย
ถ้าจะขึ้นเดี๋ยวผมลงลงก่อน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบถุงดำแล้วพบว่า
ถ้าจะขึ้นเดี๋ยวผมลงก่อน
เนี่ยเขาใส่ล็อกหลายลำเขาลง